กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนูตำสไบนาง แล้วก็หมูตากแป๊บเดียวฝนตกนะหนีฝนแล้วเอามาทอดเลย ไม่ใช่หมูแดดเดียวนะ หมูประมาณไม่ถึงแดด ก็ผักชะอมถั่วเธอ แล้วก็ผักชงผักชีมะเขือ แล้วก็หมากหัวเงี้ยวเนี่ย เห็นช่องอื่นเขากินกัน อยากจะลองกินมากเลยนี่ ดังโป๊ะเลย ลองเลยนะคำแรกกินกับสบายนางคำใหญ่ๆ อู้ หมู มันดิ้นมันดิ้น สู้สู้มันสู้ ก็ก่อนที่จะไปกินคำแรกฝากกดติดตามแฟนเพจให้ต้อมซ่าด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ฝากด้วยนะครับ คำแรกคำใหญ่ไปเลย ชิ้นใหญ่มาก ตำสไบนางรสจัด จนไม่ค่อยได้รสชาติของเนี่ย กรอบ ขนาดดิบยังหวานเลยอ่ะ คนขายบอกว่ายิ่งเอาไปต้มยิ่งหวาน ต้มกินกับน้ำพริกนะ มีข้าวเหนียวด้วย หวานมาก มีถั่วฝักยาวด้วยไหม อาจจะมีเสียงฝนปอแปะปอแปะนะพี่น้องได้บรรยากาศนะหน้าฝน สุดยอด จิตใจหวานดี มีพี่น้อง ทักแชทมาถามว่าเปลือกมะนาวอ่ะเวลากินอ่ะเคี้ยวเปลือกเคี้ยวให้เปลือกขาดด้วยเหรอ คือมันต้องให้ขาดนะเพราะว่า มันกลืนทั้งชิ้นไม่ได้นี่มันครึ่งลูกเลยนะเปลือกมะนาว มันต้องเคี้ยวให้ละเอียดเลย ขมๆเปรี้ยวๆอร่อยนะถ้าใครชอบขมอ่ะ ต้องเคี้ยวให้ละเอียดไม่งั้นจะกลืนไม่ได้ โอ้ยชิ้นใหญ่มากเลยนะ กราบขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่สุภาพ หมูแดดเดียวก็เข้ากับน้ำปลาร้า ฝนตกปอแปะปอแปะ ชิ้นใหญ่สะใจ คำใหญ่ๆสะใจ ตำแบบเผ็ดๆอย่างเงี้ย ถ้าเรากินกับผักอ่ะ มันจะลงตัวพอดี จะเผ็ดอร่อย สุดยอด แซ่บ รสจัดจัด แซ่บหลาย สุดยอด อร่อยมาก ลำขนาด อ๋อ ชิ้นเดียวก็ใหญ่นะ อย่าสองชิ้นติดกัน กรุบกรุบ ฟินมาก สุดยอด น้ำตำ ชื่นใจ มีน้องอยู่คนหนึ่งทักมาว่า พี่ต้อมทำไมเมื่อก่อนหน้าเล็กจังเดี๋ยวนี้ทำไมหน้าใหญ่คือมันเป็นที่มุมกล้องนะครับ เมื่อก่อนผมจะตั้งกล้องไกลแต่ตอนนี้ ผมตั้งกล้องใกล้นะ หน้าผมกับเลนกล้องอ่ะ มีแค่จานนี่แหละขั้นกลาง ใกล้ไหม ใกล้สุดๆเลย มีแค่จานเท่านั้น ที่ขั้นกลางระหว่างเรากับเลน สุดยอด โอเคครับผม ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับก็ <coughs> เห็นหลายๆคนเลยบอกว่าไม่สบายก็ ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับ คือช่วงหน้าฝนก็อย่าไปตากฝนนะครับผมแล้วก็เดินทางอะไรก็พกร่มพกเสื้อกันฝนติดกระเป๋าไปด้วยนะครับเป็นห่วง นะครับผมต้อมซ่าเป็นห่วงจริงครับเพราะว่าไม่สบายมามันก็ไม่สบายเนื้อสบายตัวนะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็อร่อยมากเลยครับผม ก็ช่วงตอนนี้ก็ช่วงเปิดเทอมใหม่ๆนะ คือใครจะไปทำธุระปะปังอะไรก็ตื่นแต่เช้าเผื่อไว้ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับผมโหรถติดมากกรุงเทพตอนนี้ทั้งทำรถไฟแล้วก็โรงเรียนเปิดเทอมเนาะ ก็ขอฝากด้วยครับแฟนเพจนะครับ ฝากกดติดตามให้ต้อมซ่าด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้กันนะครับ คลิปนี้ต้อมซ่าต้องขอลาไปก่อนครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม